ลูกเขยมังกรบทที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสามหลักฐาน หูหลีเจ้าซินเยว เฉินเฟิงพยักหน้าเล็กน้อยจำชื่อของพวกเขาไว้ และเขาก็พูดอีกครั้ง หลินหวั่นชิวก็ฝากพวกนายแล้วพาเธอไปที่สหพันธ์สงครามโดยเร็วที่สุดและถ้าเป็นไปได้ให้ส่งเธอกลับในคืนนี้ ไม่ต้องกังวลรุ่นพี่พวกเราจะพาหลินหวั่นชิวกลับอย่างปลอดภัยแน่นอน หูหลีพยักหน้าวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนก่อนหน้าหลินหวั่นชิวเป็นเพียงนักศึกษาหญิงธรรมดาธรรมดาแต่ตอนนี้หลินหวั่นชิวเป็นทายาทของมหาปรมาจารย์หลิน สถานะของเธอเป็นที่เคารพและสถานะของเธอได้ก้าวข้ามขีดจำกัดที่คนธรรมดาทั่วไปสามารถจินตนาการได้มานานแล้ว แล้วรุ่นพี่ล่ะ คุณจะไม่กลับไปหรือ ในตอนนี้เจ้าซินเยวอดไม่ได้ที่จะถามเมื่อเทียบกับหลินหวั่นชิวเธอสงสัยมากกว่าว่าเฉินเฟิงจะกลับไปหรือไม่ ตอนนี้ฉันกลับไปไม่ได้แล้วฉันยังมีเรื่องที่ต้องจัดการ เฉินเฟิงส่ายหัวตอนนี้เขาไม่สามารถย้อนกลับไปได้แม้ว่าเขาจะต้องการก็ตาม ไม่ผิดคาดวงการศิลปะการต่อสู้และผู้มีอิทธิพล ตอนนี้รู้เกี่ยวกับการฆ่าล้างของครอบครัวทรงเต่าและการช่วยเหลือ หลินหวั่นชิวของเขาสิ่งต่อไปที่รอเขาอยู่คือการตามล่า ในกรณีนี้เขาและหลินหวั่นชิวอยู่ด้วยกัน มีแต่จะลากหลินหวั่นชิวลงไปด้วยเท่านั้น รุ่นพี่ถ้าอยู่ที่นี่ตอนนี้เกรงว่าจะเป็นอันตรายมาก เจ้าซินเยโว่ดูกังวลแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเฉินเฟิงเช่วนออกมาได้ไง แต่ก็มั่นใจได้ว่าเฉินเฟิงฆ่าคนอย่างแน่นอนและคงฆ่าคนไม่ใช่น้อย ในกรณีนี้วงการศิลปะการต่อสู้และผู้มีอิทธิพลจะไล่ตามและฆ่าเฉินเฟิงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่เป็นไรฉันจัดการได้ เฉินเฟิงส่ายหัวทันใดนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและส่งวิดีโอที่บันทึกไว้ที่บ้านของซงเต่าเฟิงและรูปที่ถ่ายในสวนสนุกให้หูหลีและเจ้าซินเยว หลังจากที่คุณกลับไปคุณจะติดต่อพี่สือและขอให้เขาโพสต์วิดีโอนี้และรูปภาพเหล่านี้ในบูโดฟอรัม ในนี้มีหลักฐานว่าสมาคมการค้าเซี่ยสุยลักพาตัวหลินหวั่นชิว หลักฐานว่าสมาคมการค้าเซี่ยสุยลักพาตัวหลินหวั่นชิว เมื่อได้ยินคำพูดของเฉินเฟิงใบหน้าของหูหลีและเจ้าเซียนเยวก็แสดงความดีใจสิ่งที่พวกเขาขาดมากที่สุดในตอนนี้คือหลักฐาน ตราบใดที่มีหลักฐานทั้งโลกก็จะยืนหยัดอยู่ข้างพวกเขาและประณามสมาคมการค้าเซี่ยสุยร่วมกับพวกเขา ทั้งสองรีบเปิดวิดีโอที่เฉินเฟิงส่งมา ในวิดีโอซงเต่าซงเย่ที่กำลังจะตายนอนอยู่บนพื้น อธิบายแผนการของหอการค้าเฉียนสุย เมื่อพวกเขาได้ยินว่ามีนินจาหลายสิบคนซุ่มโจมตีในสำนักขวานนินจา ใบหน้าของพวกเขาก็ดูตกใจทันทีนินจาหลายสิบคนสามารถสร้างการต่อสู้ขนาดเล็กได้แล้ว ความแข็งแกร่งเช่นนี้เฉินเฟิงกลับช่วยคนออกมาได้ เขาทำได้อย่างไร เมื่อทั้งสองคิดว่าทั้งหมดนี้คือทั้งหมด ซงเต่าซงเย่ในวิดีโอก็พูดอีกครั้ง นอกจากพวกเขาแล้วยังมีนินจาระดับสูงอีกสองคนนินจาระดับสูงสองคนนี้เป็นนักฆ่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในครั้งนี้ นินจาระดับสูง ทั้งสองตกตะลึงพร้อมกันไม่ได้นัด สมาคมการค้าเซี่ยสุยยังส่งนินจาระดับสูงสองคนไปจัดการกับเฉินเฟิง เป็นแบบนี้ได้ยังไง รุ่นพี่นินจาระดับสูงสองคนนั้น หูหลีและเจ้าซินเยว่ดอไม่ได้ที่จะพูด พวกเขาอยากรู้ว่าเฉินเฟิงช่วยหลินหวั่นชิวจากมือของทั้งนินจาระดับสูงทั้งสองคนได้อย่างไร แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบเขาก็ถูกเฉินเฟิงตัดบท ตายแล้ว ตายแล้ว ทั้งสองหายใจเข้าอีกครั้ง เฉินเฟิงได้ฆ่านินจาระดับสูงสองคน เท่ากับเขาที่ยกเท่ากับนินจาระดับสูง ถ้าข่าวนี้แพร่ออกไปเกรงว่าโลกจะต้องสั่นสะเทือน ฉันส่งรูปของพวกเขาไปให้คุณแล้ว กลับไปให้พี่สือตรวจสอบตัวตนของพวกเขา เฉินเฟิงพูดเบาๆคนที่แข็งแกร่งเช่นใจเถิงเย่สูงและชียนเย่จีเจิ้ง ไม่ใช่คนที่ไม่มีใครรู้จักแน่นอน สหพันธ์สงครามต้องการเพียงแค่ขยับนิดเดียว ก็สามารถรู้ตัวตนของทั้งสอง เมื่อพบตัวตนของทั้งสองแล้วพวกเขาจะสามารถรู้ได้ว่าสมาคมการค้าเซี่ยสุยอยู่เบื้องหลังการลักพาตัวหลินหวั่นชิว หูหลีและเจ้าซินเยวพยักหน้าอย่างรีบร้อนจากนั้นกวาดนิ้วไปบนหน้าจอโทรศัพท์และเริ่มดูรูปถ่ายที่เฉินเฟิงส่งมา ฮะ ทันใดนั้นใบหน้าของทั้งสองก็ซีดลง แม้พวกเขาได้เห็นฉากการฆ่ามากมาย แต่พวกเขาก็ยังตกใจกับรูปถ่ายของเฉินเฟิง ฉากในภาพถ่ายเหล่านี้เรียกว่านรกบนโลก ซากศพของนินจาหลายร้อยคนถูกจัดแสดงในสถานที่ต่างๆในสวนสนุกและใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความสิ้นหวัง ในหมู่พวกเขามีศพไม่กี่ศพที่สะดุดตาเป็นพิเศษ หนึ่งในนั้นคือซงเซี่ยจื้อจิ่วเขาเป็นหัวหน้าพิธีกรรมของสำนักขวานนินจาในทั่วล่าของญี่ปุ่น ซงเซี่ยจื้อจิ่วเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างแน่นอน แต่ภาพการตายของเขาสามารถอธิบายได้ว่าน่าเวทนา นอกจากซงเซี่ยจื้อจิ่วแล้วยังมีศพอีกสองศพ เฉินเฟิงถ่ายรูปแยกกัน หลังจากดูภาพถ่ายทั้งสองนี้หูหลีและเจ้าซินเยว กอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองกันและกัน ทั้งคู่สัมผัสเห็นความจริงจังในดวงตาของกันและกัน ไม่น่าแปลกใจภาพถ่ายทั้งสองนี้เป็นภาพของนินจาระดับสูงที่ถูกส่งตัวมาจากสมาคมการค้าเซี่ยสุย นินจาระดับสูงทั้งสองถูกเฉินเฟิงลงมือจนกลายเป็นแบบนี้ หากข่าวนี้แพร่กระจายออกไปจอมยุทธในวงการศิลปะการต่อสู้ที่นี่อาจจะคลั่งไคล้ไปหมด รุ่นพี่คุณวางแผนที่จะอยู่ที่นี่จริงๆหรือ น้ำเสียงของเจ้าซินเยลสั่นเล็กน้อย ก่อนที่จะดูรูปถ่ายเธอรู้สึกว่าเฉินเฟิงอยู่ที่นี่จะเป็นอันตราย แต่มันก็จะไม่อันตรายเกินไป แต่หลังจากดูรูปเหล่านี้แล้วเธอรู้สึกว่าถ้าเฉินเฟิงอยู่ที่นี่ ต้องตายแน่ๆ เขาทำให้คนทั้งโลกที่นี่โกรธ ต่อไปวงการศิลปะการต่อสู้จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจัดการกับเขา เป็นไปได้ว่าจะส่งมหาปรมาจารย์แห่งบูโดออกมาก็เป็นไปได้ รีบส่งหลินหวั่นชิวกลับเถอะ เฉินเฟิงถอนหายใจและไม่ได้ตอบคำถามของเจ้าซินเยว เขารู้อยู่แล้วถ้าเขาอยู่ที่นี่ต่อไปจะไม่มีชีวิต แต่เขาไม่มีทางถอยได้แล้ว พี่เฉินเฟิงพี่ต้องมีชีวิตอยู่ ดวงตาของหลินหวั่นชิวเป็นสีแดงเล็กน้อย จากคำพูดของเจ้าซินเยวและหูหลี เธอก็คิดอะไรได้บางเรื่องเพื่อช่วยเธอเฉินเฟิงได้ฆ่าคนสำคัญหลายคนในสมาคมการค้าเซี่ยสุย ต่อไปเฉินเฟิงจะถูกตามล่าโดยวงการศิลปะการต่อสู้ทั้งหมด แน่นอน เฉินเฟิงยิ้มเล็กน้อยก่อนจะมาที่นี่ในครั้งนี้เขาเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับอันตรายมากมาย ความเสียใจเพียงอย่างเดียวก็คือเขารีบร้อนเกินไป จนไม่มีเวลาบอกข่าวคราวกับเซี่ยเมิ่งเหยา ในไม่ช้าหูหลีและเจ้าซินเยวก็จากไปพร้อมหลินหวั่นชิว และร่างของเฉินเฟิงก็ค่อยๆหายไปในความมืด ไม่นานหลังจากที่หูหลีและเจ้าซินเยวกลับมา พวกเขาก็ส่งวิดีโอและรูปถ่ายที่เฉินเฟิงส่งมาให้แก่สือโพจุน สือโพจุนส่งภาพถ่ายและวิดีโอไปยังยันเจียงสำนนักงานใหญ่สหพันธ์สงคราม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเมื่อภาพถ่ายและวิดีโอจำนวนมากปรากฏในห้องประชุมของสหพันธ์สงคราม ห้องประชุมทั้งหมดก็ตกอยู่ในความเงียบ เงียบกันหมด แม้แต่โจไพ่คองซึ่งเป็นประธานในการประชุมก็ตกอยู่ในสภาพอึ้ง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ทั่วทั้งโลกต้องสั่นสะท้าน